โยสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะคางคกปีศาจปีศาจคางคกเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นเจ้าเรดนั่นเองนะครับ นะฮะหล่อแบบโคตรไฟแหละนะเพราะมีไฟเลยเท่ฮะเจ้าตัวนี้ แล้วก็ใส่ skin นะใส่ skin ฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นเจ้ารถ Micro EX นั่นเองฮะวันนี้ก็เจ้านี่ออกลงนั่นเองนะผู้ชมนะถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะฮะท่านผู้ชมนะครับ Micro EX นะฮะก็ความสามารถของมันนะ ที่ดีที่สุดก็อัตราเร่งนั่นเองฮะเนี่ยฮะอัตราเร่งดีที่สุดนะฮะแล้วก็ลองมาความเร็วสูงสุดนะฮะการควบคุมนะฮะก็นะฮะการจัดการหรือว่าการควบคุมเนี่ยนะฮะก็อยู่ในระดับที่แบบว่าพอใช้ได้อยู่ฮะเกราะป้องกันนี่ถามว่าดีไหมก็นิดหนึ่งนะครับผู้ชมนะ มันก็จะเหมือนเจ้ารถอีกคันหนึ่งนะเจ้า Micro EX เนี่ย มีความเหมือนเจ้ารถอีกคันหนึ่งรถอะไรนะ GT อะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งเห็นไหมเหมือนกันเด้เลยครับผู้ชมเห็นไหมเจ้าสองคันนี้คือ เป็นรถที่แบบว่าควบคุมเหมือนกันทุกอย่างถ้าผู้ชมไม่มีเจ้า Micro EX ถ้ามีรถแค่อะไรนะ Thunder อะไรนะ ผมลืมชื่อละอะไรนะ GT นี่แหละถ้าผู้ชมมีไอ้คันนี้ นะฮะไม่มีคันนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้สองคันเนี่ยมันเหมือนกันนั่นเองนะผู้ชมนะ วันนี้ก็นะเล่น Micro EX เนาะวันนี้นะฮะผู้ชมนะฮะทัวร์นาเมนต์เป็นไงกันบ้างครับทัวร์นาเมนต์ของผมในวันนี้ก็นะฮะอยู่อันดับหนึ่งนะซึ่งเป็นการแข่งที่แบบ work ไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ 1.10 1.15 นั่นเองนะฮะถามว่าดีไหมผมว่า ก็น่าพอใช้ได้อยู่แต่ไม่ถึงกับดีขนาดนั้นนะฮะโอเคฮะท่านผู้ชม นำผมหรือว่าทำเวลาได้ดีกว่าผมผมก็ยินดีด้วยนะฮะแล้วก็เลเวลเป็นไงกันบ้างครับ เลเวลของผมนี่ก็จะเลเวล19สักทีนะผู้ชมนะใกล้จะ19แล้วนะฮะผู้ชมนะดีใจกับผมด้วยนะผมใกล้จะถึงละ ตอนที่จะถึงเลเวล19นะฮะผมก็จะมาลงคลิปนั่นเองนะฮะว่าเวลาเราเล่นในแต่ละด่านมันเก็บแร่ได้เท่าไหร่ไอ้พวกเนี่ยเวล19ถ้าเราขึ้นเวล19นะไปเดี๋ยวก็ไปเริ่มกันเลยมือผมก็อยู่ไม่นิ่งนะฮะผู้ชมฮะไปกดผิดนะฮะไปกดกล่องคริสตัลกล่องแม่งเสียดายแหละก็เลยต้องนะฮะเริ่มนะฮะเก็บกล่อง นะฮะให้ได้มันอีกกล่องหนึ่งนะฮะนะเดี๋ยวก็ไปเริ่มเล่นกันเลยการ์ดพลังก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็นะฮะ ร้านค้าในวันนี้ก็ซื้อพวกนี้ไม่ได้นะเพราะว่าผมอัพเต็มแล้วป่ะเดี๋ยวก็ไปเริ่มกันเลยฮะ <coughs> Beach Buggy Racing 2 นะฮะก็ลองมาโหลดเล่นด้วยกันนะฮะ วันนี้เราก็เจอล็อกซี่แล้วอะเฮ้ยเริ่มมาก็เจอล็อกซี่แล้วฮะ ขับรถฮอตวิวซะด้วยสิครับ เราแค่เป็นรถที่แบบว่า เป็นรถที่สวยนะฮะ เป็นรถอะไรเดียวเขาเรียกว่ารถอะไรนะ รถหรูๆอ่ะแค่รถหรูแต่ไม่เน้นเท่นะผู้ชมนะ ถามว่ามันเท่ไหมผมว่ามันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะรถคันนี้ ที่เท่สุดก็มีไฟอยู่ตรงใต้ท้องรถก็แค่นั้นเองนะ ไปแล้วฮะเจ๊ แม็กแคลลี่ขโมยของเราไปแล้ว ความแทงความเป็นแทงนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเจ้ารถคันนี้ โอ้ มาถึงแกก็เปิดแล้วครับ บอดแน่ๆบอดแน่ๆไปลุยกันเลยฮะเปิด ulti แล้ว มันชื่ออะไร Burning Rubber ใช่ป่าวะไอ้เจ้าพลัง skill ของเจ้าเลสนะฮะพลังยางนะยางล้อไหม้เนี่ย โอ้ดูเหมือนที่หนึ่งคัสนำไปแล้วผู้ชมเรายังอยู่อันดับ6ว่ะ ไป ถ้าไม่ได้หยิบไอ้เจ้ารถฟักทองก้อนะฮะไม่ค่อยได้แบบว่ายังไงไม่ค่อยได้นำอ่ะไม่ค่อยอยู่อันดับหนึ่งสักเท่าไหร่อ่ะถ้าไม่ได้หยิบเจ้ารถคันนั้นนะ เยอะพี่ ไอ้ยิงโดนทีเหอะ อยู่อันดับ4ฮะ เละเลยไหมล่ะรอบนี้นะฮะ นอกนั้น AI น่ะ ที่โดนขอดขวางบ่อยก็เจ้าตัวนี้แหละฮะ ไม่น่าเลยอะ อะไรกันครับเนี่ย เจอลิฟต์ล้อด้วยว่ะเฮ้ยผู้ชมเจอผู้เล่นที่ใช้ลิฟต์ล้อนะฮะ อวตารซะด้วย <coughs> ถ้าผู้ชมมีรถฟักทองบอกไว้ก่อนนะเหมาะการเล่นเก็บเลเวลนะผู้ชมนะเก็บเวลเก็บแร่เลเวลอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบยังไม่โดน nerf อ่ะ เวลาเราขับไปเราไม่สามารถโดนกับดักอะไร หนักๆได้นะอาจจะโดนบ้างแหละแต่มันแบบว่าไม่ค่อยหนักนะ ถ้าขับแล้วก็จะรู้เองอ่ะ แล้วก็ทำเวลาได้ดีด้วยนะรีบร้อนนี่ก็ดีนะแต่รู้สึกว่ามันโดน nerf เนาะ วิ่งได้ดีนะแต่เวลาจบเกมนี่เหมือนมันทำเวลาน้อยลงอ่ะทำเวลาช้านะ ทุกครั้งมันจะไม่ช้านะเจ้ารีบร้อนอ่ะเวลาวิ่งจบเกมอ่ะ ก็1 นาที 10 วิกว่าๆนี่แหละ ถ้าเป็นลิฟต์ร้อนเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้แม่ง เละ ไปเลย ขอไปก่อนเลยนะ ไป โอ้โหรอบนี้ขอเอาคืนได้ไหม เจอแต่คนโหดๆทั้งนั้นแหละนะผู้ชมนะยิ่งอยู่เวลสูงๆเจออวตารผู้เล่นที่แข็งแกร่งนะฮะยิ่งเป็นหน้าใหม่ที่เราไม่คุ้นชินนะฮะก็ย่อม ที่จะเสียเปรียบเยอะไม่ได้เสียเปรียบกับผู้เล่นหน้าใหม่นะAI มันชอบแบบว่ามาจากการอะ ชอบมาเสือกไม่เข้าเรื่องนั่นเองนี่ฮะ โอ้ได้กล่องทองเห็นไหมผู้ชมมันก็จะสุ่มให้เราแบบนี้แหละ ถ้าแบบว่า บางทีมันอาจจะได้กล่องคริสตัลนะเหมือนกล่องที่ผมเคยได้มากล่องคริสตัลเหล่านี้นะฮะก็เล่นไปแบบนี้เล่นเก็บเล่นเก็บไปแบบนี้แหละ มีทั้งแบบว่ากล่องมหากาพย์กล่องสีม่วงนั่นแหละ แล้วก็กล่องไม้อะไรพวกเนี้ย ไป ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะถ้าเลเวล19ไอ้กล่องพวกนี้ก็นะฮะบวกเงินบวกอะไรเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะ เมื่อก่อนเลเวล17นี่ก็ประมาณ 40,000 40,000 กว่าๆแหละ 48,000มั้งถ้าจำไม่ผิดนะไอ้กล่อง คริสตัลนะถ้าเลเวล18ก็จะได้ 50,000 กว่าๆนี่แหละเจ้ากล่องคริสตัลอะนะ ไปกระตุกกระตุกขออภัยนะครับผู้ชม เครื่องผมมันสู้ชีวิตนะผู้ชมนะถึงจะกระตุกแต่ก็ไหวนะ มันกระตุกนะตอนที่อัดเป็นคลิปอ่ะมันจะดูกระตุกหนักนะแต่ถ้าเล่นนะตอนบังคับเล่นอ่ะอัดคลิปอ่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่เวลาเรามาดูคลิปอ่ะตอนที่เราอัดเสร็จมันกระตุก รู้สึกว่ามันกระตุกหนักนะ ไป รถหรูอ่ะ โชว์สักหน่อยดิ ความเป็นรถหรูอ่ะ ไป เดี๋ยวจะใช้นะไปเลย Burning Rumble จังหวะนี้ รถล้อยางไหม้นะผู้ชม skill พลังของพี่แกเฮ้ เอาดิ ขโมยไปเลยเราก็ได้มาครับ บอกเลยอย่ากดทิ้งขว้างนะผู้ชมนะ ไอเรานำโด่งมาขนาดนี้นะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็เจ้านี่แหละกล่องปฐมพยาบาล เรียบร้อยนะฮะ ก็ได้อยู่นะฮะการควบคุมของเจ้าโอทัมเมอร์เนาะ ไม่ใช่ฮะไมโครฮะไมโคร EX นั่นเองนะผู้ชมนะ ถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะฮะ น้องๆที่พยายามเล่นเก็บเลเวลอะไรพวกนี้ก็พยายามเข้านะผมบอกเลยฮะผมพนันได้เลยฮะ ไม่กี่วันไม่5วันก็4วันเนี่ยผมต้องเลเวล6ให้เลเวล19ให้ได้นะ ถ้าเลเวล19ไปแล้วจากนั้นก็ ไม่ต้องรีบร้อนนะผู้ชมค่อยๆเล่นไปนะผู้ชมนะ ถ้าผ่านพ้นเลเวล19ไปก็เลเวลตันพอดี เลเวล20นะฮะ กว่าจะเลเวล20ได้นี่โอ้โห1ปีมั้ง2ปีกว่าๆมั้ง ถ้าแบบทำ ทุกวันนะฮะเล่นเก็บเลเวลทำทุกวันก็ น่าจะ1ปีครึ่งแล้ว เท่าที่ผมสันนิษฐานนะผู้ชมนะ ถ้าผมไม่ไปทำงานผมก็นะฮะ คงเลเวล19ไปนานแล้วไป โอ้โหพี่แก ช็อตเลยฮะ เบื่อจริงๆฮะกับพายุไซโคลนเนี่ย อีกละ ไปเลยฮะเทอร์โบช่วยผมที รถคันนี้เจ๋งนะผู้ชมมี4ท่อนะโคตรเท่เลยรถที่มีท่อเยอะๆโคตรเท่ ไป อย่าลืมสิผมมี ulti อยู่นะ ไปฮะลุยแหลกครับจังหวะนี้ โอ้โหเบนนี่พี่แกฮะยิง ulti แล้วฮะพี่ จะรีบร้อนไปไหนครับจังหวะนี้ไป ไปครับมา เฮ้ยโอ้โหแม่งกะว่าจะให้มันโดนไฟแต่มันไม่โดนหรอเฮ้ย ที่หนึ่งนี่คงไปยากครับผู้ชม ที่หนึ่งคงไปยากกว่าเฮ้ย ขอที่สองได้ไหมขอที่สองได้ไหมโอเคฮะ ที่หนึ่งอยู่ครับก็ดูจะไม่ได้ โอ้โหเท่นะรถคันนี้เท่อยู่ฮะ อันนี้ก็แต่งรถที่แบบว่าไม่ค่อยใส่อะไรพวกนี้นะของเสริมแต่งก็ทาสีเปลี่ยนสีนะก็ดูเท่นะผมก็ชอบอะไรที่มันเดิมๆนะแต่งเยอะก็ไม่ได้นะเดี๋ยวก็จะ เบื่อนะฮะ กูติดไปเพื่ออะไรวะเสียดายเพชรอะไรประมาณนี้เมื่อก่อนผมก็เป็นนะเดี๋ยวตอนนี้ก็มีบ้าง ไม่พยายามแต่งรถเยอะ ประหยัดเพชรด้วยยิ่งเราแต่งเยอะมันอาจจะไม่ค่อยชินตาไง ชอบแบบเดิมๆมากกว่า <coughs> ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนแล้วผู้ชมนะก็นะดูแลกันด้วยฮะ ออกไปข้างนอกก็ใส่หมวกนะ ป้องกันแดดนะผู้ชมนะ ใส่หมวกฟุ้งหมวกฟางนะ ทำไร่ทำนาเกษตรอะนะ ไปจังหวะนี้ เฮ้ยรอบนี้ผมดูละเบนนี่โอ้โหเจอเฮ้ยรอบนี้ ผมเจอแต่คนโหดๆเลยว่ะอวตารผู้เล่นโหดๆแหละรอบเนี้ย แค่เห็นแม็กเคลลี่ก็เอาละ แม็กเคลลี่เบนนี่แล้วก็ซิโป้นะบอกเลยรอบนี้ เอาว่ะผมไม่อยู่ที่หนึ่งแน่รับรองรอบนี้ผมไม่ได้อยู่อันดับที่หนึ่งแน่ เพราะมันยากครับผู้ชมบางทีอ่ะ เจอแต่อวตารผู้เล่นโหดๆทั้งนั้นนะครับผู้ชมไป พี่เลสโชว์หน่อยเร็ว ลุยฮะ บิดบอร์ดก็อันดับหนึ่งไปแล้วครับผมก็อยู่อันดับ5อยู่อะไม่ไปไกลมากนะพี่ มา เอาดิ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  จะ teleport ผมเหรอเฮ้อ say no เว้ยจังหวะนี้ ขโมยครับได้เทอร์โบมัน fucker โอ้ผมแพ้เลยว่ะเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้แพ้นะเร็ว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 ที่หนึ่งเถอะที่หนึ่งทีเหอะพี่ขอที่หนึ่งอย่ายิงอะไรได้ไหม ไม่ทันนะ มัน warp นะไอตัวนี้โหดนะผมแพ้หลายรอบแล้วนะ แพ้บ้างนะชนะบ้างแต่ไม่ค่อยได้เจอเนี่ยเจอทีนี้ก็แพ้เจ้าตัวนี้บ้างนะ เบนนี่น่ะ แล้วก็ไอตัวนี้ก็มีบ้างอะไอตัวนี้ ก็ ชนะนะพี่ชมนะชนะบ่อยด้วยตัวนี้ แต่สติกเกอร์แบบนี้โคตรเท่เลยอยากได้เหมือนกันนะแต่ไม่รู้ต้องทำยังไง ดูเหมือนแบบว่าเหมือนจะให้เติมเพชรเปล่าวะ <laughs> แล้วเขาจะให้สติกเกอร์แบบนั้นมานะฮะสติกเกอร์ที่หายากโอเคฮะในวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะในการเล่น Beach Buggy นะกับเจ้า Rez แล้วก็นะฮะ Micro EX ถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยนะฮะ นะหรือว่าจะเรียก Micro X นะฮะโอเคในวันนี้ก็คงมีเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ เจอกันนะคลิปหน้าตอนเลเวล19นะเหลือไม่กี่แสน5 แสน2 แสนกว่าๆนะ ต้องผ่านนะ5กับ6นะฮะแล้วก็จะไปอยู่ระดับ19แล้วนะคนที่พยายามก็สู้ๆนะบ๊ายบายนะครับ